อือฮึ
ตัวอะไรอ่ะ
อ้วกอ้วกอ้วก
พระแม่พระแม่
โอ้ ชิต
โอ้โห
พลาดแล้ว
อี อ้วก
กูเอาเข็มแดงมาทำไม
<laughs> โอ้ยเครื่องล็อกด้วย
มันกลับมาบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
อี
อีอย่างนั้นเหรอ
แวะล้างหน้าได้ปะ จุกอยู่แวะล้างหน้าได้ปะ
อืม
ตีกูเถอะอย่าทรมานกูเลย
มีเชือดชูเลือดมีเชือดชูเลือด
มีธนา
เชือดชูเลือด ผมวิ่งหาโทเทมก่อนรับไม้ไม่ได้
โอ้โห
เบลจะเจ็บแล้วเบลเจ็บแล้ว
จะเจ็บ
ชึบเจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว
ครบครบรอบการเน่าพอดี <laughs>
เดี๋ยวทำบุญร้อยวันเลย
แจ๋ว
ทำอะไรวันเลย
แจ๋วเน่าแจ๋วเน่า
ไอ้คิดเบ็ดเมนอยู่ตรงนี้พี่พี่
ออกมาออกมา
ไปไหนอะ ออกไปไหนอะ โอ้โห
เจอเจอแล้วเจอแล้วโทเทมแกะอยู่
สู่ย่อม
โอ้ โหมันไปมันไปตรงแกะเลยมันไปตรงคนแกะเลยมันรู้มันรู้มันรู้
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไง
ห่วงโทเทมเหรอ เบลโคบเบล
เกินไปเกินไปโอ้ยจะโดนอีก
เฮ้ยแวะไปเอาเบลพี่ส้ม
มันย้ายมาอุ้มหนู ตัวนี้ใส่ชุดแดง เหมือนโลโก้ Red Alert เลย
อืม
คนละทางคนละทาง
เอามันไปกระถอขาวมันไปตะขอขาวมันไปตะขอขาว บ้านใหญ่ตะขอขาวตะขอขาว
แขวน <laughs> อย่างนี้มันไปตะทงเขา
วันนี้เป็นอะไรวะ
อืม <laughs> เราต้องล้างอ้วกไหมครับ
ไปต่อ
เราต้องล้างใช่ไหม
ถึงก็ดิ้นถูกดิ้นผิดกันเลย
มันมันมันห่วงโทเทมไฟโคตร
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไรอะ
ๆมันอยู่ตรงหลังบ้านสองชั้นขอบแมป เดี๋ยวส้มไปแกะเองให้มันออกไปก่อน
อ้าวล้างหน้ารัว
อ้าวล้างเสร็จกูมาดึงไอ้แจ๋วกูเปื้อนอีกสิเนี่ย ไม่นะ
พี่พี่รังเกียจหนูเหรอ
ๆเบล
ใช่
เบลบอกบอกดิว่าจะไปจม
อ้าว
มันยังอยู่บ้านบ้านตรงโทเทมไฟอยู่เลยมันห่วง เดี๋ยววิ่งถ่วงเดี๋ยววิ่งถ่วงเวลาให้แถวนี้
ไปจม จะไปจม
โอ้โหแล้วผมเจ็บ
อืม
แจ๋วมาซ่อมมา
ไหนคือทางขึ้นวะ
ผมอาจจะโดนทีเดียวร่วง
หาทางขึ้นอยู่
นั่น
พวกแดงแล้ว
ผมลากไปบ้านเล็ก
สวยแล้วแจ๋วแถวนี้ไม่มีวอลด้วย
ไม่เป็นไรแต่หนูมานะพี่
ไปไหน
หนูไปล้างหน้าแล้วแกะเทมไฟ
ฮึ
พี่เชื่อใจหนูดิ
บ้านบ้านเล็กไปแล้วนะ
แกะ
เล่นเลยเล่นเลยฮะ
บ้านเล็กไม้ไปแล้วนะ ลากไปใต้สะพาน
เทมไฟก็มีอ้วกเลย
ไอ้เหี้ย
หรอ มันพ่นอ้วกใส่เทมไฟหรอ
อ้วก อ้วกยันโทเทมไอ้เหี้ย
เออ
โหอย่างเชี่ยเลย
มันปล่อยหนูนะ พี่ส้มมันอยู่กับพี่ส้มอยู่นะ
ไม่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 อยู่กับพี่
นี่แน่นี่แน่เจ็บใจ
นี่แน
ต้องไปต้องไปหาแจ๋ว่แน่
หรือเปล่า
ห่วงนักใช่ไหม
ใช่มันโคตรห่วง
เอ๊ะ มันมาตรงโทเทมเหรอ อืม
ซึม
ไอ้เหี้ย
อุ้ย มันไม่
อ้าว
อื้อหือขาดคำ
ต่อฮุกก่อน
มันอ้วกขึ้นมาชั้นสองอะ sorry ฮะ กำลังมองบันไดว่ามันจะขึ้นมาไหมแต่มันอ้วกเสยหน้าเลยเมื่อกี้นี้
เยี่ยมไปเลย
มันอ้วกเสยนะ
เออจริงอ้วกเสยหน้าจริงตะกี้เนี่ย
ที่ standby เราถอนฮุกหน้าบ้าน
หนูรอฮุกนี้อย่างเงี้ยแม่เป้าอยู่ก่อนอ่ะหนูอยู่มาก่อนนะ
ก็แล้วแต่
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะทุกคน
มันอยู่ข้างหลังเนี่ยจะมันจะมันจะมันจะแด
<laughs>
ทุกคนใจเย็นๆนะ เบลมาเอาเบลมา
มันอยู่ไหน ผีอยู่ไหน
มันกลับมาผีกลับมา
อยู่หลังพี่นั่นแหละ
โอ้โห มันกลับไปแล้ว
อยู่ตรงไม้ ได้หรือไม่ไอเบล
คุณส้มอยู่
บอก
ไม่
ไหน
พี่ที
ได้
อยู่ข้างบ้านเล็กรอถอนทุกเอ
มันแน่วนวนทุกเครื่องทุกเครื่องทุกเครื่อง
ไม่เคยเห็นออนไลน์คุณนั่งหัวจะหมด
มันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันเดินวน อุ้มละอุ้มละ
ส้มผมผมยกกระเป๋าให้ เฮ้ยกระเป๋ามีเชื้อ
จบแล้วแม่งไม่มาฮุกนี้
พี่มาไง
นั่งรอตั้งนาน
จะให้ฮิวตัวเองเออแหละ
น้อง
จบแล้วหนูไม่มีฮุก
เอ้า
โอ้โหยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เสาขาว
แต่ผมนั่งรอทำไม
<laughs> ไอเบล
มันไปมุมแบบเนี้ยเทมไฟก็โดนอ๋อรู้แล้วไปทำไม
เก็บโอกอย่างนี่
เบลวิ่งดีๆนะมันดักหน้านะ
อุ้ย
เอ้า เราจะหิวทำไมวะในเมื่อก็แบบเลอะเลอะอยู่ดี
มันเห็นตรงนะ
อ้าวเปื้อนอ้วกหมดแล้วเหรอ
เพื่อนจะจับเครื่องแน่เลย
<laughs> ใช
มิสเตอร์เอ่
แคมป์เหรอ
แคมป์อยู่แล้ว
แม่แถม
มันวนอยู่แถวนั้นแหละ
มันเดิน
พี่พี่เฟิร์สซ่อมไปเลยเดี๋ยว
อยู่ไหม
เอ้า
โอเค
ไม่มีข่าวใดจริง
อืม
แม่งเอ้ย ทีเดียวล่วงเลย มันรู้แล้วว่าอ้วก อ้วกเสยเป็นไงกูรู้แล้ว
แต่รู้ยัง
โอ้โห
พวกเสยหน้าของจริง
เอ๊ะทำไมพี่เอเราอ้วกติดเครื่องไว้เนี่ย ผี
มันกินอ้วก
หนูไม่อยากติดอ้วก
ไม่ติดไม่ใช่เหรอ
กำลังมาแล้ว
แต่เบลอุ้มพี่นี่
โอเค
กำลังมาแล้ว
ใช่
ไปเร็ว
ไม่เจ็บนี่
หนูพกเล็บ
เบลไม่ได้เปื้อนอ้วกนี่เบล
หนูพกเล็บซองไง
ขอเข้าด้วย
เขาคุยกับใครวะน่ะ
กับกับคนที่จุกกับพี่เนี่ย
อ๋อส้มเหรอ
โอ้โห อ้วกเข้าหน้ากูอีกแล้วอุ้มอุ้ม
อ้วกเสยอ้วกเสย
ผมเงียบ
แบบงับ ไปล้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมห้ามฮิว
จะฮุกไหนวะ
ใช่
ถอแม่งทุกฮุกเลยแสะ
โอ้โหเกือบ ทีเดียวขาดทีเดียว แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ
ล้างหน้าให้อ้วกแดงน้องตึง
มาเร็ว
ๆ น้องกำลังวิ่งไปใจเย็นๆ
มาเร็ว
อ้าวเห็นป้าหนูติดอ้วกพี่เอ
เห็นแล้วเอานึกว่าเบลรู้ตัวแล้ว
ตามพี่อยู่นะ เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไปฮุกมันกลับไปฮุก
หนูเพิ่งรู้สึก
ว่าเบลรู้ตัวแล้วซะอีก
หนูเพิ่งรู้สึก
หนูจะซ่อมใน บ้านสองชั้นเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยสะพานลอยเหรอ
เล้าไก่
เออแล้วไก่
เครื่องอยู่ไหน
อะไรวะ
ไหนอะยังไม่เคยเห็นเล้าไก่เลย
<laughs> ตรงที่เราเล่นซ่อนแอบเกมนั้นนะเบล
คนสองชั้น
เออนั่น
อยู่ได้กี่คนอะ
สอง
โอ้โหอยู่ด้วยก็ไม่ได้ ติดอ้วกอยู่คนเดียวแยกกันซ่อมทำไมอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันว้าวุ่น
มันว้าวุ่นใจ
มันอยู่มันอยู่กับพี่พี่ลากไปเล้าไก่
มาเบลขึ้นมาซ่อมกับพี่นี่
หนูไปล้างหน้าก่อน
พี่ลากไปใส่เล้าไก่พี่ลากไปใส่เล้าไก่
หนูไปล้างหน้าก่อน
อยู่เล้าไก่ลากใส่เล้าไก่
ลากไปใส่เล้าไก่ ลากไปใส่เล้าไก่
<laughs>
แต่ละคนด้วยเนอะ
ลากมาใส่เล้าไก่
<laughs> เอ้ยอยู่เครื่องไห
ล้างหน้าอยู่
โอ้โหพี่ลากไป
น
อยู่ข้างหลัง
บ้านใหญ่ ลากไปบ้านใหญ่
เครื่องเล้าไก่อะไร
ลากไปบ้านใหญ่
วะ
บ้านบ้านใหญ่
หนูกำลังไปเล้าไก่
ขอบคุณค่ะ
พี่ไปบ้านใหญ่พี่ไปบ้านใหญ่พี่ไปบ้านใหญ่
เออล้างหน้าไปดิ อ้วกแดงปะเนี่ยอ้วกแดงปะเนี่ยบอกหนู
จะไปเล้า
แดงแดง
ที
ไก่แต่เขาไล่
แดงอ้วกแดงอ้วกแดง
อืมขอบคุณค่ะ
เขาไล่กันอยู่ตรงเล้าไก่
มันทุบเครื่องมันทุบเครื่องมันทุบเครื่อง
เอ๊ะกินไก่
ใช่อยู่เล้าไก่
หนูอยู่บ้านเล็กหนูอยู่บ้านเล็ก
ขยันเก็บอ้วกแดงสุด
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหรือว่ายังไม่หลุดนี่หว่า
ใส่ชุดแดงแล้วก็เก็บอ้วกแดง เฮ้ย
แล้วก็อยู่เล้าไก่
เฮ้ยเป็นเพลงเลยแรปโย
<laughs>
ๆขอฮิวหน่อยครับ
โย
ใครอ่ะ อันนี้ใช่หนูใช่ไหม อยู่กับใครอะไม่อยู่กับหนูนะ
ที่อยู่ตรงกลางคุณส้มแจ๋วเครื่องอยู่ไหนบอกหน่อยหาไม่เจอ
เล้าไก่
เล้าไก่เล้าไก่เล้าไก่
เอาอีกแล้วเหรอ
หนูมาซ้ำกับพี่เออยู่เล้าไก่
บ้านสองชั้นน่ะบ้านสองชั้น
ชีวิตติดเล้าไก่
อยู่อยู่บ้านสองชั้นพี่เปอร์เครื่องอ่ะ
อ้าวแล้วผีหายไปไหนอ่ะ
แล้ว แล้ว killer อะ
ผีหาย
ไอ้แจ๋วมันเรียก killer อะมันติดทำเครื่องระเบิดอะทุกคน
นั่นน่ะสิตอนแรกมัน อยู่แล้วมัน
ผีไปเล้าไก่
ไอ้เบลบอกว่า
อ้วกแดง
มันชิลไปพี่เปอร์
อ้วกแดงเลย
ทำไมรู้สึกไอ้ตัวนี้แม่งเอาโนวันมาวะ
เอาวะเซนทำงานวะเซนพี่กูทำงานแล้ว
นี่ตะขอขาวหน้าบ้านหรือเปล่า
มี
เบลเบลคานมาหาพี่เบลคานมาหาพี่มันมาใกล้ตะขอ
โอ๊ย
เพราะว่าเพราะว่าพี่วิ่งไปถอนสองตะขอไม่ทัน
แต่ถ้าพี่เอาหนูขึ้นตรงเนี้ยก็จะดีนะ
ก็กำลังไป
โอ้โหไอผีวะ
ผีหาย
ก็ผีไม่ได้ตามหลังพี่เปอร์อยู่เหรอ
พี่พี่ปล่อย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 ผีมันวนเล้าไก่อยู่
ผีมันห่วงเล้าไก่แล้วตอนเนี้ย
มันยังไม่มาเลย
มันหลงเล้าไก่
มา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 ตรงนี้แหละฮิว
ซ่อมเครื่องใหม่เลยละกัน
นี่มาเครื่องบ้านเล็กเอ้เครื่องบ้านเล็ก
พี่แต่เขาเล่นกันอยู่หลังพี่นะ
นี่เครื่องตรงเนี้ย
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มีใครอยู่กับเอทั้งนั้นอะตอนเนี้ย
พี่เปิด
ไม่ใช่เขาเล่นกันอยู่หลังพี่ไง
พี่เปิดเขาว้าวุ่นเฉยๆ
ฮะ
พี่เปิดเขาว้าวุ่นเฉย
มันมาเนี่ย
ไม่ได้วาวุ่นก็กูจะล้างอ้วกกูต้องมาถึงนี่แหละ
มันมาอ้วกมันมาซื้อเครื่องซื้อเครื่อง
เอเอไปเอไปเล้าไก่เลยเอไปเล้าไก่เลย
หนูอยู่เครื่องเก่าพี่เนี่ย
ๆซื้อเครื่อง
เอาเหรอ
ใช่ใช่มันกำลังวนเครื่องอยู่
มัน
ออก
มันเจอ
ซื้อ
มาแล้วออกมาละ
พี่
เครื่อง มันโอ้โห อ้วกอ้วกย้อย
กลับไปกลับมันกลับไปที่บูล แล้วมันก็ไปแล้วเอ่อบ้านเล็ก
ไปเล้าเล็ก
ไปเล้าบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
จ้าเอ๋ไอ้น้องจ้าเอ๋ไอ้น้องเออ อ้วกแดงตึงๆ
พวกกูไม่ซ่อมเดี๋ยวบอกว่าปล่อยแม่งตายหมด
พี่เปิดเราก็อยู่บ้านพวกนั้นแหละพวกนั้นแหละพวกนั้นแหละพวก
โหอยู่ใกล้โฮ
เต็มปึ้งจิ้ม
นั้นแหละ
จูกอะไรกันสามคน
นี่
โหมันใกล้เกิน
ประตู
ทุกอะไรต่าง พี่เปอร์
เหนื่อยใจมากเลยกูพูดตรงๆ
โอ้
ไม่ได้จุกสามคนแต่อยู่เครื่องเดียวกัน
ทุบเครื่องทุบเครื่อง อุ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเนี่ยนิดเดียวเองอะ
อยู่กับหนูสะพาน
พี่ซ่อมก่อนก็ได้แล้วค่อยดึงหนูลง
กูอยากเป็นบ้า
<laughs> มันมา
บอกครับพี่
แป๊ไปเลย
สวย
มันตามพี่ส้มนะพี่ส้ม พี่เปิ้ลหนูกำลังไปหา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องเสร็จแล้วไปประตู
ไม่ว่างนะคิวก่อน เสร็จเลยเสร็จเลย
พี่เอ อ้วกติดไปอ๋อเป็นภูนี่หว่า
จ้า
เอเอาเข็มไปพี่มี
เอ้า กูเพิ่งล้างหน้าไอ้
พี่มีเข็มเอพี่มีเข็ม
มึงตีกูคาอ่างเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหนูจะใช้กล่องให้หมดหนูจะใช้กล่องให้หมด
เอาก็
เปิดไปเลยไปเปิดประตูเลย
ก็ใช้ได้ก็เอาเข็มไปก่อนป่ะ อ้าวกูจะดูเอลืมดูประตูอีก
นั่นบ้านใหญ่บ้านใหญ่ประตูบ้านใหญ่
นี่ไงประตูอยู่หลังเราเนี่ย ประตูอยู่หลังเราเนี่ยพี่เปอร์
เดี๋ยวพี่ส้มมันมันไล่หนูมาแล้วพี่ส้ม
อ้าวทำไมมันเจ็บ
ใช่ พี่ถึงวิ่งกลับมาไงเมื่อกี้พี่ไปประตู
ผมอยู่ประตูบ้านเล็กมีใครจะมาไหม
มันมาสะพานแล้ว
ไปบ้านเล็กดีกว่า
เปิดประตูดีกว่า เปิดประตูหลังบ้านใหญ่ดีกว่า
พี่ส้มมาบ้านเล็กได้เปล่า
หนูมาเปิดประตูตรงบ้านใหญ่นะ
เอ้ยเสร็จแล้วเฮียหน่อยดิไปช่วยเขา
เฮ้ยนี่เอาเข็มไปเลยไป ฟูดวัวสรุปล้มก่อนก่อนเก็บ
นี่ไง
อ้าว
เรียบร้อย กูพูดเล่นแล้วมึงเสือกทำจริง
เร็วคานออกประตูคานออกประตู
<laughs> ยังไม่ได้เปิด
โอเค
ตามผมมันตามผม
ได้ไหมนะช่วยได้ไหมพี่
กลับมาอุ้ม
มันไม่ตามมัน
พี่
ได้ที่ไหนมันกลับมาอุ้ม
ไม่ตาม เจอกันตรงกลาง
โมลิ
โอ้โหแจ๋วเอ้ย
แล้วอ่างล้างหน้าแถวนี้ก็คือไม่มีเลยนะฝั่งหนูอะ
เฮ้ยมันจะมามันจะมามันจะจะด้วย
เฮ้ย ไม่รู้จักเหรอแค่ขับรถจี้ท้ายอะ
มันจะประห้วยคืออะไรวะ
โอ้โห
นั่งขับรถจี้ตูดพี่ส้มเลย
ดึงได้ไหมน่ะ
ดึงได้แต่ว่า
นี่ไงอ้วกแตกจริง
มันก็ขยันเติมอ้วกแดงอ๋อมันหันมาหามัน
ๆนี่ไง
โอ้โห
มันจะ
โอ้โห โอ้โหแล้วตามต่อตึง
<laughs> มันมา มันมา มันตามโอ้อ้วก
ส้มฉีกไป
โอ้โหแม่
แดงเรียบร้อย
โอ้โห
งเอ้ยพวกแดง
มันก็ไปอุ้มพี่เปอร์
ๆแล้วนึง ฟื้นฟูอยู่
กลับไปหกข้างบ้านเล็กอะ
อู้จะไปถอนก็ไม่ทัน
ไปฮุกกลาง เอ๊ะดึงเลยมันอุ้มพี่อยู่
ทันไหมพี่ส้ม
ไม่ใช่นะ มาไม่ถึง
แขวนแล้ว
ทัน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 
ทือบูน
ถือปูน
แล้วก็ไปทางคุณส้ม
พี่เอมา
ไปดึงก่อนไหมมันตามพี่ส้มอยู่นี่
ใช่
โอเค
คุณส้มวนอยู่
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันตาม
เอามาหัน
กลับมาฮุก
เห็นหนู
ไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูเดี๋ยวพี่รอช่วย
แล้วประตูไอ้อยู่กับหนู
ตู้ไหน
ลงไอ้เหี้ย
โอเคพี่ช่วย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 
เข้าได้เข้าได้
หนูตายหนูตายไปเลยไปเลยหนูตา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 ยออก
เอเอลมใกล้หุก
โอ้
ออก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 
มันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม อุ้มเปล่า
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้ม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 
ออกออกแขวนแล้วแขวนแขวน
โธ่
ประตูนี้เปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวผม
แล้วแขวนแล้ว
ยัง
เดี๋ยวผมเปิดตามมาตาม
เก้าเก้า
เหรอโอเคโอเคโอเค
มาถ้าผมผมเปิดเอง
เก้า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 
โอเค
ผมจะเปิด ผมจะเปิด
ขอเขามี quest เขามี quest
ในที่สุดกูก็ได้เปิด
เอ๊ะ
เอาเร็ว ฮิวแจ๋ว
ไอเบลเกมนี้ไม่นับพี่ตาย
อ้าวแจ๋ววิ่งออก
โอ้โหตาท้ายตาท้ายไง ไปโรงเรียนนะ
ไม่นับพี่ตาย
<laughs> ไอ้หอยเขาอยู่หน้าประตูตั้งนานไม่ได้ออก
เออ
ชะตากรรมหอย
อุตส่าห์วิ่งไปช่วยว่าแล้วมันมีเซนส์แล้ววิ่งไปช่วยกูตายแน่นอนกูสองเฟส
ไม่รู้ทำไมมันเลือกหอยวะ
ไม่รู้ทำไมมันเลือกหอย
หอยวิ่งกลับไปทำไมก่อนทั้งที่หอยสองเฟสแล้วเจ็บอยู่อ่ะหอยยังงง
อืม หอยทำถูกแล้ว
ปาปายาสลัด
โทษไอ้แจ๋วนะแจ๋วได้เข็มแดงไปแล้วไปห้าวเมื่อกี้ตาย
แล้วพี่ทักอ่ะ
<laughs>
พี่บอกพี่พูดว่า <laughs> พี่พูดปล่อยตัวนักกีฬาเว้ยพี่ใส่เข็มพี่บอกไป
มึงก็อยู่ง่ายนะพลูดล่วงอะไรวะนักกีฬากูแม่ง โคตรบุ๋ยเลย คนไทยอีก killer เนี่ย ปะปายาสลัด
อ้าวเที่ยงคืนแล้วโค้ดรีแล้ว
บอกว่าเขา noob โค้ดอะไรอ่ะ
โค้ดอะไรอ่ะอ๋อ
กด กดบ่ทัน
โค้ดเก้าเก้า
นี่นะกดแชมพูทันอยู่
โค้ดอะไรอะบอกมันบ้างดิ
ไม่เห็นเที่ยงคืนแล้ว
โค้ดไลน์
มาแล้วครับ
มาครับ
เห็นด่าแล้วอยากโดดขึ้นฮุกเองเลย
ผมผ่าน quest แล้วแต่ผมลืมเปลี่ยนตัวละครครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อืมสรุปพี่เปอร์ตัวอะไรมา
ขอโทษแล้วกัน
ทำไมได้ยินเสียงตู้เปิดอ่ะขอโทษครับตกใจ หนูได้ยินเสียงตู้เปิดไงหนูก็เลยตกใจ
ไม่เป็นไร ถ้าเกมนี้ไม่รอดคลิปนี้ก็ไม่ถูกเผยแพร่ไป
หนูขอโทษ
ทุกคนก็ไม่ได้ยิน
อ้าว งั้นตายรัวๆเลยละกัน
ผู้ติดตามกว่าหนึ่งล้านคนก็จะได้ยิน
อุ้ย เออ ใครอ่ะไอเบลหรือเปล่าระวังนะ
เฮ้ยนะเหมือนเดิมเลยล็อกด่านมาปะเนี่ย
ลุงพลเหรอ
อีนะ
หัวมีเขาป่ะ
ตีแล้วทิ้ง
เรลพิง
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาควาย
แสดงว่ามันโดนเมียมันถอนเขาเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย คมกีบ
ไอหอยซ่อมเครื่อง
พี่เอเขายังพะวงกับหนูอยู่เขาอยู่ตรงที่หนูผ่านมา
<laughs> หนูระแวงนะ
หนูคิดว่าน่าจะใช่
นี่ไงเจอเครื่องแล้ว
วนมารอบแมปยังไม่หลงเหรอวะ ไอ้นะ กูตกใจ
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
ระเบิดเลยแกเป็นใครน่ะ
รู้ได้ไงว่าจะหลอก อย่า นะผมมีเรียน
น้าผมมีเรียน
ผมไม่ต้องบอกน้าหรอกมึงบอกไอ้หอยเออะ
<laughs> บอกอะไรหนูอะเกี่ยวอะไรกับหนูอะ ตาที่แล้วหนูก็วิ่งไปช่วยนะ
มึง มึงอยู่กับตาดีก่อนอยู่กับตอนนี้ก่อนนะจะเสร็จไหมเครื่อง
อืม ส้มมาวิ่งตรงมาหาหนู ส้มตรงมา
แขวน มันไปห้องหูกระต่าย <laughs> เฮ้ยไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ
ไอห้องหูกระต่ายมันอยู่ไหน
ห้องนั้นมียันอะไรปะเนี่ย
ส้มช่วยได้เปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้มันเดินลงไปก่อน มันอยู่ตรงฮุก
มันเดินวนกลับมาฮุก แล้วก็ออกไปอีกฝั่ง
ไหน
อ่าเสียงมาฝั่งพี่
หันมามอง
แต่ไม่รู้อยู่ชั้นไหน
อ่ะไปไปไปใต้ฝั่งพี่ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นหนึ่ง
นะช่วยได้ครับเฮ้ย
มันอยู่
<laughs>
มันอยู่ใต้พี่เลยเนี่ย
รั่วที่เป็น แต่ละคน
เฮ้ยเครื่องนี้สุดแล้ว หนูยังไม่ได้แลกกล่องกับพี่เอเลย
เอ้ยทำไมมันตึกๆแถวนี้วะ
ไปแลกกันตรงทางออก
จากการเครื่องเกมเลย
ชั้นหนึ่งเหรอ โดดละจ้า
อืม
ตรงนี้แหละ
ไปแล้วครับ พี่เอตรงมา
เห็นแล้ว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 
ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาพันแทะมาอยู่นะ
พันธะ เพิ่งนึกได้
แหม
แล้วกลับมาแก
อย่ามีอารมณ์แหมอย่ามีอารมณ์
<laughs>
ตัวเองโดนไล่อยู่แน่
อย่า ลูกกูยังเล็ก โอเค โอ้โห อะไรวะ
ขนาดมันรู้ว่าหนูต้องไปโรงเรียนมันยังไม่หยุดเลยนะ
เข้าตู้ไปแล้วอะ
เฮ้ย ไม่ทันว่ะ
มีแต่ขอเปล่า
เข้ามุมตู้ไปแล้ว แต่มันมันยิงแบบดีเลย์อะ ล้วงออกมาจากหลังตู้ได้เฉยเลย มีเครื่องห้องวิทย์ครับที่วิ่งผ่านมาเมื่อกี้
มันออกหลังหูเหรอ
มันไปมันไปเครื่องเสร็จเมื่อกี้นี่แหละ
ขอฮิวหน่อย
ๆอู้ อู้เสียวเลยเสียว
มาป่ะ ถ้าไม่มา ถ้าไม่มาฮิวได้ โทษครับ
อยู่แถวหนูอยู่อยู่แถวหนูอยู่อยู่เลย หายแล้วนะหายแล้วนะเงียบแล้วนะ
อ่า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  แล้วจะกลับมาถ้าหาใครไม่เจอ ครับไป
ทางขึ้นชั้นสองอยู่ไหนวะ
ไปห้องวิทย์กันอยู่ข้างบน
เอ้ยตรงนั้นโคตรเนียนอ่ะพี่ส้มหนูไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ไหม
ไหนวะเสียงหัวใจอยู่แถวนี้นะ
ไอ้น้ำมันอยู่ชั้นสองปะเนี่ย
นี่ไง อยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่
ชั้นสอง
ชั้นสองใช่
<laughs>
เพราะถ้าอยู่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้ต้องเจอ
อุ้ยมันตีวืดพี่ส้มอย่าออกมานะ ส้มอย่าออกมานะ
<laughs> โคตรเนียน
<laughs>
ใครก็ได้สักคนจับเครื่องที
ยิงกูเลยโป้ง
กำลังกำลังกำลังจะถึงเครื่องแล้วใจเย็น
เออ
วิ่งน้ำอยู่เบล
ผมครับ
อยู่ชั้นอะไรอยู่ชั้นอะไร
หนูอยู่ชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง
มันไม่เปลี่ยนใจเลยมันไม่เปลี่ยนใจเลย
เฮ้ยมันหลงแม่งวิ่ง
เอาหมายถึง หมายถึง killer เหรอ
มัน
ใช่ เอ้ยเฮีย killer มาทั้งพี่
ขึ้นไปชั้นสอง
ทำไมหวยมาออกกูแก้ววะ
ก็บอกไปว่าลูกยังเล็กอย่าเพิ่งตี
โอ้ยไม่รู้จะขอร้องมันไงนะ
พี่เปอร์อยู่กับพี่เปอร์จริงเหรอ
อยู่อยู่สิอยู่อยู่ ไปละลงละ ไม่ลงมานะไม่เห็น killer ลงมา อยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียอยู่กับหนู
ขอบคุณครับ
อุ้ย
โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เออ
เอ้ยเครื่องอยู่บนหัวเรา
ขอโทษครับ
มึง
หนูลง
มีแค่
ขอโทษ
มาชั้นล่าง
สล็อตเดียว
แต่มึงก็พูดอีก
เครื่องอยู่บนโน้นบนหัวเรา
วันนู้นเหรอ
พี่หลบ
เอ้ยโน่นโน่นโน่นเขาไล่กันมาสองตรงโน้นอ่ะ
หลบ หลบ หลบได้ไหมไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้วเหมือนกัน หลบได้ที
คนจุกคนจุกกลัวคนไม่เจ็บ
คนสติแตก เอ้า อะใครวะเนี่ยที่มันเดินผ่านไปเนี่ย
หาเครื่องอยู่
โอ้ยจิตใจเนาะ
ก็รู้ว่ามันมีกระดูกแตกแล้วจะปล่อยมันทำไม
ก็บอกเลยว่าเออขอผ่านหน่อยกูเห็นวิ่งเข้ามาเหมือนจะมาช่วย เออหักมุมเหรอหักมุมเหรอ
แขวน
ชอบสร้างคอนเทนต์ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราช่วยเองครับ
ย้าย
ใครยืนนะระวังนะ
ย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่ง killer
พี่ส้มชี้นิ้วมาตรงไหนอะ
เฮ้ยทำไมวนตึกๆแถวนี้
อืมเสียง
ไหนพี่ช่วยเอง
เสียงอยู่แถวฮุกอยู่เลย
หาเครื่องไม่เจออะ
เครื่องอยู่หลังฮุกเออยู่ในห้อง
เครื่องอยู่ข้างบนฮุกก็มี
อันก็มี
มีห้องวิทย์แล้วก็มีที่พี่จับอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
กูกลับมาพี่
ได้ยินแล้ว
เฮ้ยเจอผมอีกแล้ว แม่งทำไม กูหมดคำจะพูดกับมึง <laughs> ไอ้สัสเอ้ย
เอหยุด
พี่หนูขอใช้กล่อง
ระวังนะตรงที่สองคนอยู่ระวังนะผมกำลังไปตรงนั้นนะ
มันมา
มาเลย
มันมา มันมา หนูไปละหนูกลัว
พี่เบิร์ดมันดักหน้า
ครับผม ผมก็วนแม่งอย่างเงี้ยอ่ะ กูไม่ไม่คิดว่ากูจะรอดหรอกแต่กูก็ถ่วงเวลาได้อ่ะ อ่ะมึงไม่ทืบก็อยู่อย่างเงี้ยอ่ะเอาดิ จะอยู่อย่างงี้ทั้งวันปะล่ะ คนอื่นเขาซ่อมกันอยู่นะมึงไม่คิดเลยใช่ไหมฮะ เขาซ่อมเขาฮิวเขาอะไรกันอยู่เนี่ย แล้วใครก็มายืนดูมันช่วยอะไรกันมายืนมองเนี่ยฮะ
กำลังใจ
พี่ส้มแน่เลยพี่ส้มแน่เลยยืนมองเนี่ย
ช่วยบอกไอ้ดิ
กำลังใจ
การช่วยคือการไปเปิดประตู แล้วก็มาช่วยพี่ตรงฮุกสามคน
ก็ผมรอถอนฮุกอยู่นี่ไง
เปิดประตูดีกว่า
โอ้มันจะ มันจะยิงให้โดนให้ได้ดูวันนี้ เฮ้ยทิ้งทิ้ง เอ๊ะในที่สุด เอ๊ะ ทำไมหัวใจ
ไม่ทิ้ง
ใครวิ่ง
ยังเต้น
อยู่กับพี่อะ
เจ็บมา พี่เปิ้ลมาคนเดียวหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้คนเดียวแต่มันอยู่ไกลๆ
ไม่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 จริงไม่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 จริงพี่เปิ้ลไม่ได้มาคนเดียว
โอเคโอเคโอเค
ออกไม่ได้เหรอ
เปิดหลบ
ประตูไม่เสร็จเหรอ
พี่เปิดหลบ
ครับผม
พี่เปิดหลบพี่เปิดหลบ
ครับผม
ประตูพี่เอเสร็จปะ
ไม่เซ็ต
ไม่เสร็จได้
ไม่เซ็ตเลยว่า
ได้ดวงเดียวเองไฟอ่ะ
พี่เก้าเก้าพี่กลับไปย้อนไปเปิด เบลเบลเปิดประตูพี่ทอถอนฮุก
อุ้ย
อ่า
ไปเปิดประตูเลยไปเปิดประตูเลยมันข้ามมาละ
<laughs> ขำไม่หอย
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกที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  สวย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 
ทันป่ะ
รัน
มันไปหน้ามันไปข้างหน้ามันไปข้างหน้าไปหน้าบ้าน
ดินอยู่
ใคร
หนู
ได้
เขาวิ่ง
ยังไม่ได้
ปะวะ
มาวะ
เปิดประตูนะหนูยังไม่ได้เปิดประตูนะ
อุ้ยผ่านไม้ด้วย โอ้ยไม่ทัน เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
อีกประตูหนึ่งเก้าเก้าละ
ฉีดยาไปแล้ว ฉีดยาไปแล้ว
ประตูหนูยังไม่เก้าเก้าสักทีเนี้ย
ไปเลยวิ่งเลย เบลวิ่งปรูด
นักกีฬาปล่อยตัว
ปรูด เดี๋ยวไปประตูนู้นใช่ป่ะ ประตูนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นำนะนำนะ
โอเคโอเค
หลงนะ
ก็ไปไปประตูที่ไม่ใช่ประตูเอ
ทางนี้ทางนี้หนูวิ่งมาเนี่ยทางเงี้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 ย
ไปวิ่งไปเลย เร็วๆบังระวังคุณส้ม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่บังอยู่พี่ส้มเปิดเลย
เปิดประตูเปิดประตู
พี่ส้มเปิดเลยหนูยืนบังอยู่
เปิดประตู บังบังบัง
ไอ้เหี้ยเขา
บล็อก บล็อกไอ้นะแม่ง
บัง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 
เดี๋ยวพี่เอเข้าผิดห้อง
ตั้งแต่ เออยู่ไหนอะ
แต่หนูมารับหนูรับพี่เออยู่
แล้วเอเขาทำอะไรอยู่วะเขาไม่มา
มารับให้แล้วรับให้แล้วออกมา
เอไปไปฝั่งนู้นอ้าว <laughs> แล้วมันออกได้ยังไงวะเฮียกูงงเลย
หนูไปรับให้
<laughs> ชิบหายแล้ว
เอาไม่เปิด
มีแต่พี่เปอร์สินะชื่อไม่รอด
ชิบหายแล้ว
ตัวนึงก็ออกแล้ว ตัวนึงไม่เปิดออกมาแล้วทันไหมน่ะ
เอ้ย โอ้แม่งกลับมาแล้ว แม่งกลับมาแล้ว
ทันไหม
ทันปะวะ
ทันไหม ทันทันทัน
โอ้เป้านิ่ง
อย่าทำกูลูกกูอยากเล็ก
ทัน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 
โอเค
เออเอาเปิด
เอ้ยแล้วประตูไม่เปิด
ไม่รอดไอ้เหี้ย แม่งประตูตอนเก้าเก้าอ่ะ
อันนี้นับเพิ่มก่อนเหรอ
เออค่อย
ไม่
นะ
คานค่อยคานออกออกออกเลยออกเลยออกเลย
ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก
กูไม่ออกกูมีศักดิ์ศรีกูวนกลับมา
นะหนูต้องไปโรงเรียน ออกเลย
พี่เปอร์พี่เปอร์นอนจะนอน
<laughs> กูมีศักดิ์ศรีมึงอุ้มกูเดี๋ยวนี้กูจะไม่คานออกกูมีศักดิ์ศรี
เออ
กูต้องการเดินออกอย่างสง่าผ่าเผย แม่งเอ้ย
เบลเบลเบลโทษพี่เปิร์นะเกมเนี้ยพี่ไม่เกี่ยวพี่ออกมาได้นะเบล
คือเซ็งเลย รอดแต่ไม่รู้สึกแพ้ไงไม่รู้ ไม่นับไม่นับเกมนี้ไม่นับ
นับเพิ่ม
เกมนี้เสียศักดิ์ศรีไม่นับไม่นับ
นับเพิ่ม
เออ พี่จะไปนอนแล้วเหรอ
ใช่
รีบไปไหน
ไปอาบน้ำอีกพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ได้เสื้อเลย
เอ้า
พรุ่งนี้ขับรถไปเอง
แฟนคลับ แฟนคลับตาเอกว่ะเขาเคยชื่อว่ารักพี่เอกนะ
อ่ะ
ผัวเขาอาจจะชื่อเองเหมือนกันก็ได้พี่
สุดยอด <laughs>
<laughs> อ๋อ คนละเอกกันเนี่ย
เออ